ผมคิดว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งที่ จะต้องมีตัวแทนของคนงานที่มาจากคนงานอย่างแท้จริง เพื่อที่จะไปพัฒนาปรับปรุงกฎหมายให้มันทันสมัยกับเทคโนโลยีที่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนรูปแบบการจ้างงานเปลี่ยนไปเยอะมากเทคโนโลยีไปไวมาก แต่ขณะเดียวกัน กฎหมายแรงงานก็ยังไม่พัฒนาไปไหน ผมบุญยืน สุขใหม่ กลุ่มแรงงานสมัครสว2567 ครับ ผมชื่อบุญยืน สุขใหม่นะครับ ก็เป็นผู้ใช้แรงงานที่อยู่ในจังหวัดชลบุรี แล้วก็จะลงสมัครสวในเขตอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ ก็ในนามของผู้ใช้แรงงาน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นพนักงานโรงงานนะครับ แล้วก็หลังจากเป็นพนักงานโรงงานมาแล้วก็มาตอนหลังก็ได้มาทำกิจกรรมเป็น นักสหภาพแรงงานนะครับ เป็นกรรมการบริหารสหภาพแรงงาน แล้วก็มาเคลื่อนไหวในเรื่องของการเข้าไปร่วมจัดตั้งนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้กับสหภาพแรงงานต่างๆ ในการ ให้ความรู้กับคนงานในเรื่องของการบริหารงานสหภาพแรงงาน การจัดตั้งสหภาพแรงงาน แล้วก็รวมถึงในเรื่องของสิทธิแรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็จนสุดท้ายก็ปัจจุบันเนี่ยก็ทำคดีให้กับ คนงานเป็นทนายความให้กับคนงานที่ถูกเลิกจ้างและก็ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วย
ปริมาณพวกคดีต่างๆที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเยอะไหมครับในบ้านเรา
ถ้าคิด <laughs> เป็นจำนวนเคสนะครับ มันก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราผมเนี่ยจะรับคดีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเนาะแต่ว่าก็จะมีบ้างที่ถ้ามีที่อื่นประสานมาว่าจะเป็นที่เชียงใหม่หรือที่แม่สอดหรือที่โคราชหรือที่ต่างจังหวัดที่เรามีทีมงานอยู่เนี่ยเราก็เขาก็จะประสานเข้ามาให้เข้าไปช่วยเราก็เข้าไปช่วย ถามว่าเมื่อเทียบกับจำนวนของ คนงานนะครับที่มีอยู่ในเป็นลูกจ้างประจำในโรงงานเนี่ยซึ่งมีประมาณ 12 ล้านคนเนี่ยกับจำนวนคดีที่ขึ้นสถิติตามศาลแต่ละภาคเนี่ยถือว่าน้อยมาก แต่ว่าคนถามว่าจริงๆแล้วคน เดือดร้อนเยอะไหมเดือดร้อนเยอะครับแต่ว่าปัญหาของคนงานคือไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างในกรณีของ เขตอำนาจศาลแรงงานเนี่ยจะมีทั้งหมด 9 ภาค ฉะนั้นอย่างยกตัวอย่างในกรณีของ คนที่อยู่แม่สอด ถ้าอยากจะฟ้องศาลก็ต้องมาฟ้องที่ ศาลแรงงานภาค 6นครสวรรค์ ซึ่งในความเป็นจริงมัน เป็นไปไม่ได้ หรือคนที่อยู่ ศาลเขตอำนาจศาลแรงงานภาค 2คนที่อยู่ปราจีน ถ้าจะฟ้องศาลก็ต้องมาฟ้องที่ศาลแรงงานภาค 2 จังหวัดชลบุรี ซึ่งมันในทางปฏิบัติ 300 กว่ากิโลแล้วก็การเดินทางเนี่ย คือเขตอื่นๆก็ไม่ได้แตกต่างกันครับแม้กระทั่ง3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ก็จะต้องมาฟ้องที่ศาลภูเก็ตศาลแรงงานภาค 9นะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาหนึ่ง มันดูเหมือนตัวเลขของศาลแรงงานแต่ละภาคเนี่ยตัวเลขมันไม่สูง แต่ในความเป็นจริงปัญหาที่เราเจออยู่ณปัจจุบันมันเยอะมาก
คือมันมีเรื่องที่ควรจะเป็นคดีแต่ว่ามันไปไม่ถึงด้วยความยากลำบากเยอะมาก
ใช่ครับ คือการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันต้นทุนมันสูงอะ <laughs> ต้นทุนในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมันสูงมากทั้งในเรื่องของค่าเดินทางทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น รวมถึงอุปสรรคในเรื่องของ ระยะเวลาในการต่อสู้มันไม่ใช่ว่าไปยื่นฟ้องวันนี้แล้วมันจะได้ความยุติธรรมในวันนี้หรืออาทิตย์นี้ บางคดี เป็น10 ปีก็ยังคำพิพากษาศาลฎีกาก็ยังไม่ลงก็มีเยอะแยะครับ
ครับสาเหตุสำคัญที่ตัดสินใจลงสมัครสวในครั้งนี้ครับ
จริงๆแล้วก็ เราคือรู้สึกตกใจนะครับว่า ตอนแรกๆเราก็คิดว่าไม่จะ ทุกคนคิดว่าประชาชนไทยทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกสวได้ แต่พอ เรารู้ว่ามันต้อง คนที่จะไปลงคะแนนเนี่ยก็คือจะต้องมีเงินมาจ่ายค่าสมัคร 2,500 โอ้เรารู้สึกว่า คนไทยเนี่ยโอกาสในการที่จะเข้า ไปเลือกตั้งสวเนี่ยคงจะมีน้อยมากนะครับก็เลยคิดว่าในขณะเดียวกันศักยภาพของเราเนี่ย พอที่จะสามารถที่จะ เสีย 2,500 ได้นะครับแต่ว่าก็เสียดายโอกาสเนาะเพราะว่าเมื่อวานซึ่งเป็นวันกรรมกรสากลก็ได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนกับพี่น้องกรรมกรนะครับก็ได้คุยเรื่องประเด็นนี้เหมือนกัน ซึ่งหลายๆคนก็ได้ซักถามหลายๆคนนะครับว่าจริงๆแล้ว ทุกคนอยากจะเลือกครับแต่ว่าปัญหาของมันก็คือ เงิน ตั้ง200แต่ 2,500 ไม่ใช่เงินแค่ 2,500 เพราะว่าคือหลายคนอาจจะบอกว่าแค่ 2,500 เองแต่ในความเป็นจริงคนงานเนี่ยคือเงิน 2,500 บาทเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากและขณะเดียวกันเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ากว่าเขาจะได้ 2,500 บาทเนี่ยเขาต้องทำงานล่วงเวลาหลายวันเพราะชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิดพนักงานทำงานล่วงเวลาเนี่ยชั่วโมงหนึ่งประมาณ64 บาท ฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าก็กว่าเขาจะได้เงิน 2,500 เนี่ยมันต้องโออีกหลายวันและขณะเดียวกันในเดือนพฤษภาที่จะมีการเลือกตั้งสวต่อเนื่องไปจนถึงเดือนจนถึง ขั้นตอนสุดท้ายในเดือนมิถุนายนเนี่ย มันเป็นเดือนที่เปิดเทอมพอดี ถ้าเงิน 2,500 เนี่ยผมคิดว่ามันสามารถที่จะซื้อรองเท้าใหม่ซื้อชุดใหม่หรือซื้ออุปกรณ์การเรียนที่ลูกจะต้องไปโรงเรียนหรือบางคนอาจจะต้องตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วที่ผ่านสื่อเนี่ยก็คือไม่มีตังค์ที่จะจ่ายค่าเทอมเด็กๆต้องไปทำงานไปทำนู่นนั่นซึ่งเราก็เห็นผ่านสื่อมาตลอดฉะนั้นเองเนี่ยเงิน 2,500 เนี่ยมันมีความสำคัญกับ คนงานที่มีรายได้ที่มันคือพูดง่ายว่ารู้อยู่แล้วว่าเดือนนี้จะต้องได้เท่าไหร่แล้วถ้าเกิด ทำโอจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่อันนี้เรายังไม่พูดถึงพี่น้อง เกษตรกรหรือพี่น้องที่อยู่ตาม แรงงานนอกระบบที่ไม่มีรายได้ที่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ไม่ว่าจะเป็น คนทำงานภาคเกษตร ซึ่งคนเหล่านี้นะครับเขาไม่มีรายได้ที่แน่นอนเขาไม่รู้ว่าวันนี้เขาทำงานแล้วเขาจะได้กี่บาทหรือเดือนนี้เขาทำทั้งเดือนแล้วเขาจะได้กี่บาทนี่คือสิ่งที่ในส่วนหนึ่งผมเองผมก็ได้สัมพันธ์อยู่กับสมัชชาคนจนเนื่องจากว่าเป็นกรรมการบริหารสมัชชาคนจนประเด็นนี้เราก็ได้เคยมีการคุยกันในสมัชชาคนจนเช่นเดียวกันว่าเฮ้ย แล้วพี่น้องเราสมัชชาคนจนเนี่ยจะมีโอกาสในการที่จะไปเลือกสวตรงนี้ไหม ก็ได้คำตอบจากพี่น้องครับว่าทุกคนอยากจะเลือก แต่ไม่มีเงินที่จะไป สมัคร เพื่อที่จะเข้าไปเลือกนะครับอันนี้คือทุกคนหลายคนก็อยากจะเป็นนะครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาในเรื่องของอุปสรรค ที่ 2,500 มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับคนจนครับ
ปัญหาด้านแรงงานของบ้านเราอะไรคือเรื่องใหญ่สุดครับ
ปัญหาด้านแรงงานของบ้านเราปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของ ค่าจ้างกับค่าครองชีพไม่สมดุลกันนะครับเพราะค่าครองชีพของเราสูงมาก รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยในรอบระยะเวลา เกือบ1 ปีเนาะที่ผ่านมามีการประกาศปรับค่าจ้างขั้นต่ำ2 ครั้ง แต่ในความเป็นจริง คนงานได้ปรับค่าจ้างไหม ไม่มีใครได้ปรับค่าจ้างเลยครับเพราะว่ารอบแรกปรับขึ้นมาที่สัดส่วนไม่เท่ากันอันนั้นก็ คือส่วนใหญ่คนงานประจำคนงานทุกวันเนี้ยค่าจ้างเกินค่าจ้างขั้นต่ำอยู่แล้ว อย่างในจังหวัดระยองเนี่ย361 บาทซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริง361 บาทเนี่ยมันใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ ซึ่งคนงานส่วนใหญ่ก็จะเกิน361 บาทอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประมาณ400ขึ้นไปนะครับและขณะเดียวกันล่าสุดมีการประกาศปรับ เป็นคนละ400แต่พอไปดูรายละเอียดในเงื่อนไข มันเป็นไปไม่ได้เลยนะอย่างผมยกตัวอย่างจังหวัดระยอง ที่ ปรับเป็น400 บาทเฉพาะตำบลเพ ตำบลเพคือตำบลที่มีตำบลเพเนี่ยจะมีจุดเด่นของเพก็คือมีเกาะเสม็ด แล้วก็จะนอกนั้นก็จะมีร้าน ขายของอาหารฝาก ซึ่งเงื่อนไขในการที่จะได้400เนี่ยคุณก็จะต้องเป็นสถานประกอบกิจการเป็นประเภท ภาคบริการอย่างตัวอย่างภาคโรงแรมแล้วก็จะต้องมีลูกจ้าง50 คนขึ้นไป ไปดูใน คือไปดูในตำบลเพหรือไปดูในพัทยาหรือในกรุงเทพที่ไหนนะเขตที่บอกว่าขึ้น มันไม่มีครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย เขาคิดว่าเราโง่หรือเปล่าที่เขาประกาศออกมาอย่างนี้เขาคิดว่าเราไม่รู้เหรอ แสดงมันทำให้เห็นว่าคือรัฐบาลชุดนี้แบบคือเขา อะไรเขา ทำได้โดยที่พูดแบบไม่อายปากแล้วก็รู้สึกว่าเขา ทำหน้าเหมือนแบบถ้าภาษาบ้านผมเขาทำแบบทำหน้าเหมือนแบบหน้าด้านมากอะรู้สึกเขาไม่รู้สึกกระดากปากที่จะพูดไม่รู้สึกละอายใจที่จะทำแล้ว แบบไม่มีใครได้รับประโยชน์จากตรงนี้เลย
ที่วุฒิสภาจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับแรงงานได้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้ววุฒิสภาจะเข้าคือจริงๆแล้ว การเมืองมัน ไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาหรือรัฐสภาเนาะการมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของทุกคนนะครับที่ผ่านมาในช่วงที่การเมือง อยู่ในช่วงระหว่างการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีวุฒิสภาเนี่ยก็ยังดำเนินทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองไปแต่ขณะเดียวกันในเรื่องของกฎหมาย กฎหมายไม่ว่าจะเป็น กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรบจัดตั้งศาลแรงงานพรบแรงงานสัมพันธ์พรบคุ้มครองแรงงาน ซึ่งมันมีกว่า10กว่าฉบับเนี่ย ซึ่งในระหว่างที่ประชาชนทั่วไปกำลังสนใจกับการเลือกตั้งแต่ขณะเดียวกันกฎหมายเหล่านี้นะครับมันก็ถูกกรรมาธิการวุฒิสภา ด้านแรงงานเนี่ย กำลังร่างกำลังเพื่อที่จะนำเสนอให้มีการแก้ไขแล้วก็พอ เมื่อฝ่ายรัฐบาล ตั้งฟอร์มรัฐบาลเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอา ฉบับเหล่านี้กฎหมายที่ผ่านวุฒิสภาแล้วมาส่งให้กับทางฝ่าย กระทรวงแรงงานเพื่อที่จะเสนอครม.เพื่อพิจารณาอันนี้ที่ชัดเจนก็คือเมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้ติดตามแล้วก็เห็นมิติเนี้ยเยอะมากเพราะว่าโดยเฉพาะพรบแรงงานสัมพันธ์2518เนี่ยที่มีการผลักดันเข้ามา ผ่านรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าในส่วนของกระบวนการแรงงานเอง ก็ไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่ามันเปลี่ยนมิติเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของหลักการแรงงานสัมพันธ์ไปเลยจริงๆแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ คนก็จะมีอยู่ ประมาณ 2-3 กลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือมีความพร้อมที่จะสมัครแล้วก็มีค่าสมัครด้วยกลุ่มที่2ก็คือพูดง่ายว่า มีเงินค่าสมัครแต่รู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันจะไปเป็นอะไรอ่ะ จะไปผลักดันหรือจะไปแก้ไขก็ได้สุดท้ายก็ไปอีหลอบเดิมวิธีคิดแบบนี้แล้วก็อีกวิธีคิดแบบนึงอยากจะเข้าไปแต่ไม่มีเงิน ฉะนั้นเองผมคิดว่า เข้ามาสิครับ ถ้าคุณมีความตั้งใจที่อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงมันถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงจากตัวเราเองก่อนถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเราเองเพื่อที่จะเข้าไปสู่ ร่วมวงสังคายนาหรือร่วมวงในการแก้ไขปัญหาผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เริ่มต้นทันทีนะครับฉะนั้นถ้าเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่นำไปสู่ สังคมใหม่ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่หรือว่าสังคมใหม่ที่เราใฝ่ฝันนะผมคิดว่ามันต้อง อาจจะต้องบางทีอาจจะต้อง ยอมที่จะ เสียค่าสมัคร 2,500 บาทเข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันดีขึ้นผมคิดว่ามันคุ้มครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ